สวัสดีจ้า ว่างจัด เมื่อวานคั้นน้ำมะขามเอาไว้ วันนี้ก็เลยจัดการเคี่ยวทำน้ำจิ้มลูกชิ้น สั่งลูกชิ้นเขามาละ แต่ลูกชิ้นยังมาไม่ถึง เคี่ยวน้ำจิ้มไว้ก่อน น้ำจิ้มทำเอง จิ้มลูกชิ้นนะคะ รอให้เย็นก่อน อันนี้ผักชีใส่ลงไปจะได้หอมๆ ใส่เนื้อผักชีลงไป แอบคุณสามีมาทำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาเข้ามาทำกับข้าว <laughs> เราต้องแอบโฉบมาทำก่อนใคร น้ำจิ้มเคี่ยวเองก็อร่อยนะจ๊ะ อร่อยกว่าซื้อเขา เพราะว่ารสชาติที่เราต้องการ เปรี้ยวๆหวานๆ เค็มๆ หอมๆ ยังไม่เย็นเพิ่งจะเสร็จ สูตรของแม่นานาเองจ้ะ เดี๋ยวเขาเย็นแล้วเขาก็จะเหนียวขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่เอาเหนียวมาก ไม่เอาแบบเหนียวยืดๆอะ เดี๋ยวเขาเย็นเขาก็จะเหนียวของเขาเอง โอเค น้ำจิ้มลูกชิ้นนะจ๊ะ ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นไว้กินกับลูกชิ้น สั่งลูกชิ้นไว้ 2 กิโล ลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นไก่ โอเคจ้ะ ไปนอนดูหนังกับสามีต่อ ไปดูสิคุณสามีนอนดูหนัง เห็นแกบอกว่าแกจะมาทำกับข้าว ยังไม่มาเลย จนเราทำเสร็จแล้ว แอบทำก่อน สงสัยจะนอนขึ้นอืด ฮัลโหล ดู นอนแงะหัว ไม่เมื่อยคอเหรอ ฮะ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย แกก็หาดูอะไรของแกไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็มานั่งเนี่ย ดูข่าวดูนู่นนี่นั่น โอเคนะจ้า บ๊ายบายนะจ้า บ่าย 2 บ่าย 3 บ่ายแล้ว บายจ้า สวัสดีจ้า มีซิกไหม